สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาทำอาหารมื้อเย็นกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะทำเมนูแกงส้มกุ้งชะอมทอด แล้วก็เป็นหมึกผัดไข่เค็มนะคะ ของทุกคนในบ้านนะ แล้วก็ของเราอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นอาหารคีโตของเรานะคะ เพราะว่าเราทานคีโตนะคะ แต่ว่าเราทานแบบไม่ได้เคร่งมากนะคะ เดี๋ยวไว้ถ้าเราลดน้ำหนักแล้วเห็นผลจริงๆอ่ะ เดี๋ยวจะมาทำเมนูคีโตที่เราทานให้เพื่อนดูนะคะ แล้วก็จะแนะนำเครื่องปรุงต่างๆ แต่ว่าขอให้เราได้ทดลองแบบเห็นผลก่อนนะ เดี๋ยวคิดว่าจะลองหนึ่งเดือนก่อนค่ะ ว่าน้ำหนักจะลดลงหรือเปล่านะคะ แต่เราก็แบบไม่ได้ซีเรียสมากนะว่าทุกอย่างจะต้องเป๊ะก็มีหลุดบ้างอะไรบ้าง ถ้ามันซีเรียสจนเกินไปคิดว่ามันคงจะทำไม่ได้แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็เหตุผลที่เราเลือกทำทานคีโตนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีลดน้ำหนักที่เหมาะกับเราที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบทานของหนักทานของคาวนะคะ แต่ว่าจะไม่ชอบทานขนมพวกเค้กเบเกอรี่ต่างๆ หรือว่าช็อกโกแลตไอศครีมแบบนี้คือมันไม่ใช่สายเราเลยนะ เราก็เลยคิดว่าทางเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้ว อันนี้ก็เด็ดชะอมเตรียมที่จะทำชะอมทอดนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เราก็จะทำเมนูแกงกุ้งชะอมทอดไปอ่าให้เลี้ยงเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในโรงพยาบาลที่อำเภอที่เราอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ซื้อกุ้งไว้สิบกิโลอยู่ในตู้เย็นนะคะ แต่ว่าติดต่อทางโรงพยาบาลไปแล้วมันมีคนเอาอาหารไปเลี้ยงแล้วนะ อาทิตย์นี้เราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเรารอได้นะ เอาให้แบบมันไม่ชนกับของคนอื่น ของมันจะได้ไม่เหลือนะคะ กุ้งเราก็ฟรีซไว้ ชะอมนี้ซื้อมาสิบวันได้ละ แต่ว่าไม่เหี่ยวนะคะ ไม่เน่า คลิปนี้เราจะทำไปพูดคุยไปแบบยาวๆหน่อยนะ จะมาอัปเดต เพราะว่าตั้งใจจะทำคลิปแนวเนี้ยหลายครั้งแล้ว แต่ว่าทุกครั้งที่ทำอ่ะก็คือฝนตกหนักทุกครั้งเลย แล้วบ้านเรามันเป็นครัวต่อเติมนะคะ ด้านหลังคามันเป็นหลังคาเมทัลชีต มันเสียงดังหนวกหูมาก ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ รุนแรงมากนะคะ แถวบ้านเราอะจากปกติที่แทบจะไม่ได้รับผลกระทบเลยนะ แต่ว่ารอบนี้มันหนักจริงๆ คือแถวบ้านเราเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ แถวบ้านเรารอบแรกไม่มีคนเป็นโควิดเลยสักคนหนึ่ง รอบที่สองก็มีแค่คนเดียวนะทั้งอำเภออะ ตอนนี้เยอะมาก บ้านเรามันอยู่ อำเภอติดทะเลด้วยแหละ แล้วมันมีแพปลาเยอะ มีแรงงานต่างด้าวค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยมีคลัสเตอร์แรงงานต่างด้าว แล้วก็ลุกลามมาคนไทย ช่วงนี้ก็เลยใช้ชีวิตลำบากมากนะคะ ก็ไม่ค่อยออกไปจ่ายตลาดสักเท่าไหร่นะ ถ้าไม่จำเป็น กับข้าวก็ซื้อมาอัดใส่ตู้เย็นเอาไว้ ส่วนสามีเรานะคะ คือไม่ได้กลับบ้านมา นานจนไม่อยากจำแล้วนะคะ เดี๋ยวคิดว่า เราฉีด วัคซีนเข็มที่สองวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานี้นะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าฉีดวัคซีนครบก็ คงจะพาลูกไปหาสามี ก็สามีเราอยู่อำเภอเกาะพะงันนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเกาะก็คือเราจะต้องมี หลักฐานการฉีดวัคซีนครบตามที่เขากำหนด แล้วก็ มีหลักฐานการตรวจโควิดนะคะ ในกรณีที่เราไปจากพื้นที่สีแดงเข้มนะ ก็คิดว่า ถ้าฉีดวัคซีนครบก็คงจะไป เพราะว่าที่เกาะพะงันสถานการณ์โควิดมันค่อนข้างที่จะควบคุมได้นะคะ แล้วก็ เราไปเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวนะ เราก็อยู่แค่ที่บ้าน แค่แบบ พาลูกไปหาพ่อเขาแบบเนี้ย ระหว่างที่อยู่ในเรือก็ คงจะนั่งในรถแหละไม่ออกไป นั่งบนเรือ ก็ต้องปรับตัวเอาเนาะ พูดถึงวัคซีนมีเพื่อนได้ฉีดกันเยอะหรือยังคะ นี้เราโชคดีนะคะที่ได้ฉีดวัคซีนเพราะว่า พ่อสามีเรานะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ เขาเขามีโครงการมาฉีดวัคซีนให้ที่บ้านแล้วก็ฉีดให้ ผู้ติดตามหรือว่าผู้ดูแลหนึ่งคนด้วยนะคะ ซึ่งที่บ้านของสามีก็เขาก็ฉีดกันไปหมดแล้ว เขาก็เลยให้เรา ไปฉีดได้ใช้สิทธิ์นั้นนะคะ ถ้าไม่ได้ฉีดวัคซีนก็คงไม่ได้ ไปไหน ไม่ได้ไปหาสามีแน่เลย แต่เราฉีดซิโนแวคนะ ฉีดเสร็จแล้วก็ ปกติมากเลยไม่มีอาการอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกผิดปกติอะไรนะคะ เราก็พยายามลงทะเบียนซิโนฟาร์มให้พ่อกับแม่เรานะ แต่ว่าลงยากมากลงไม่ได้เลยอะ พ่อกับแม่เราไม่ได้ฉีด ขนาดว่ามีโรคประจำตัวแบบเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังที่เข้าเกณฑ์นะ แต่ก็ยังไม่ได้ฉีด ประมาณนี้นะคะ ชะอมที่เราจะใส่อันนี้เหลือเดี๋ยวเก็บไว้ แล้วก็ ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ช่วงนี้ไข่ไก่แพงมาก ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ไข่ขึ้นราคาทุกเบอร์เลยอะ ใส่ไข่สามฟองนะคะ แล้วก็ ตีให้เข้ากัน ไข่ชะอมที่ใส่ในแกงส้มเราชอบใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลา ไม่เน้นไข่นะคะ เน้นชะอมเยอะๆ เพราะว่าใส่ใน น้ำแกงเนาะ ถ้าใส่ไข่เยอะอะ มันจะพองๆ ไม่น่าทานนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ รอให้น้ำมันร้อนนะ แล้วเดี๋ยวก็จะใส่ไข่ลงไป ไม่ต้องใช้ไฟแรงเยอะนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวข้างในจะไม่สุกเนาะ วันนี้ที่เราถ่ายคลิปตรงกับวันแม่นะคะ ก็ทำกับข้าวให้แม่กิน จริงๆก็ทำทุกวันแล้วแหละ ที่บ้านเรานะคะอยู่กันสี่คนก็คือพ่อกับแม่เราแล้วก็ลูกชายแล้วก็เรา ส่วนสามีก็ นานๆกลับมาครั้งหนึ่ง ถ้ากลับมาก็มาอยู่บ้านเราด้วยกันนี่แหละ ส่วนบ้านสามีก็อยู่ใกล้ๆกันห่างกันประมาณ สองกิโล ไม่ถึงสองกิโลอ่ะ ใกล้กันมาก แต่ว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปนะ เพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดแล้ว ที่บ้านมีคนป่วยด้วย เราก็ รู้สึกเกรงใจ เพราะว่าเราก็ยัง ออกไปข้างนอก ไปตลาดอยู่บ่อยเหมือนกัน ส่วนที่บ้านสามีคือไม่ออกไปไหนเลยนะคะ อยู่แต่ในบ้าน ก่อนหน้านี้ก็พาลูกไปนอนทุกสัปดาห์นะคะ ร้านทำเล็บของเราก็อยู่ที่บ้านสามีนะคะ เพราะว่าที่บ้านสามีเป็นร้านเสริมสวยของคุณแม่เขานะคะ เราก็ขอมุมหนึ่งเป็นมุมทำเล็บนะคะ ทอดแบบแห้งๆนะคะ เสียงลูกชาย นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ก็โอเคนะคะ ตักใส่จาน พักไว้ให้เย็นก่อนนะ แล้วค่อยตัดเป็นชิ้นค่ะ นำไข่เจียวพักให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำหมึกผัดไข่เค็มกันต่อนะคะ ก็ใส่อันนี้ด้วยนะคะ ขึ้นช่าย แต่ว่าที่บ้านเราอ่ะเขาเรียกว่าผักชีใหญ่ แล้วก็ผักชีปกติเขาก็เรียกว่าชีเล็ก จริงๆถ้ามีต้นหอมก็ใส่ต้นหอมด้วยนะ ขึ้นช่ายแล้วก็กระเทียม ใส่กระเทียมทุบๆให้มันแบนๆนะคะ เดี๋ยวถ้าเดือนหน้าเราได้ไปเกาะพะงัน เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปมาฝากเยอะๆเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศแบบบรรยากาศเกาะที่หลังจากที่โควิดมันบุกขนาดเนี้ยว่าเขาอยู่กันยังไงนะ จริงๆอ่ะเกาะพะงันกับบ้านเราอ่ะไม่ไกลกันเลยนะ บ้านเราอยู่ห่างจากท่าเรือแค่สามสิบกิโล แต่ว่าเวลาในการนั่งเรือไง มันสาม สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงอ่ะ เพราะว่าเรือมันช้ามากนะคะ ผ่ากระเทียมเสร็จแล้วก็ใส่ไข่เค็มด้วยนะคะ เรามีอันนี้ไข่แดงเค็ม ถ้าเพื่อนมีไข่เค็มแบบ แบบไข่เค็มที่มีไข่ขาวด้วยแบบนั้นอะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่เรามีแบบนี้ก็ใส่แบบนี้ ใครจะเอาไปละลายน้ำก็ได้นะ แต่ว่าเราไม่ไม่ละลายละ เดี๋ยวน้ำมันข้นเกิน เราอยากให้น้ำผัดแบบใสๆนะคะ ก็ ใส่ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ใส่ประมาณนี้พอละ ใช้กระทะอันเดิมนะคะ ที่ทอดไข่เจียวไปเมื่อกี้ ก็เติมน้ำมันอีกนิดนึง แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมผัดให้กระเทียมหอมนะคะ ผัดไฟแรงๆนะคะ ปลาหมึกจะได้ ไม่เหี่ยวจนเกินไป ก็ใส่ปลาหมึกนะคะ ใส่เพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ ปรุงรสนะคะ ใส่ ซอสหอยนางรม แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส เรามีฝาเขียวก็ใส่ฝาเขียวนะคะ ใส่ ใส่ชูรสนิดนึง ไม่มีรสดีนะ วันนี้รสดีหมด แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายเสร็จแล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ไข่แดง บี้บี้ให้ ไข่แดงแบบ แตกๆหน่อย เพราะว่าถ้าไข่ไม่สุก พ่อเราก็ไม่กินอีกนะ แอบกระซิบว่ากินยากมาก ปลาหมึกเริ่มสุกก็ใส่ผักขึ้นช่ายลงไปค่ะ ใส่เยอะๆก็หอมอร่อยดีนะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ ใส่จาน แล้วมาต่อกันอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็แกงส้มกุ้งค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำ ใส่พริกแกง วันนี้ใส่หมดเลย แล้วก็กะปิ ที่ขาดไม่ได้ในการทำแกงทุกชนิด ก็คือกะปินะคะ อันนี้เป็นกะปิสำหรับแกงนะ ใส่กะปิลงไป แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ เราทำคลิปแกงไปบ่อยมาก ไม่ว่าจะแกงอะไรก็รอน้ำเดือดเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เริ่มเดือดก็คนให้พริกแกงละลายนะคะ เดี๋ยวรอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นนะ อย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่าเราจะ อ่า รับหิ้วอาหารทะเลสดๆจากแพนะคะ โดยที่เราไม่บวกราคาเพิ่มนะ เรา เราคิดแค่ค่าหิ้วคือไม่แพงเลย เราอยากให้คนที่ดูคลิปเราได้กินอาหารทะเลสดๆ เพราะว่าบางคนอะที่อยู่แบบภาคเหนือภาคอีสานอะ มัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเนาะที่จะได้กินกุ้งที่เพิ่งปลดมาจากอวนแบบตัวใสกิ้งอย่างเงี้ย แล้วเราจะคงความสดก็คือพอปลดจากอวนเสร็จเราก็จะมาใส่กล่องใส่น้ำเปล่าแล้วก็ฟรีซนะคะ แล้วเราก็จะส่งทั้ง ทั้งฟรีซแข็งอย่างนั้นเลยนะ ส่ง เอส ซี จี นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดเนาะ แพต่างๆมันก็เรือเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างลำบาก เราเองก็ยังต้องกินกุ้งเลี้ยงนะคะ ณ วันนี้ ปกติที่บ้านเราไม่กินกุ้งเลี้ยงเลยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้คือมันไม่มีให้กินนะคะ พริกแกงละลายแล้วก็ใส่กุ้งค่ะ แล้วก็พริกแกงใต้นะคะ ร้านนี้คือร้านที่อร่อยมากนะคะ เดี๋ยวพร้อมกันนะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวจะมีขายให้นะคะ คือเราส่งไปให้ญาติเอาไปเยอรมันทุกปีเลยนะคะ เขาเอาไปขายคนไทยในเยอรมัน มันเป็นพริกแกงใต้จริงๆนะคะ ไม่ใช่พริกแกงแบบที่เขาขายสำเร็จเป็นซองๆนะคะ ใส่กุ้งลงไป กุ้งมันเป็นอะไรที่สุกง่ายนะคะ ก็จะปรุงรสไปตั้งแต่เพิ่งใส่เลย ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือ ง่ายนะคะ แกงใต้ไม่มีอะไรยุ่งยาก น้ำตาล เกลือ ถ้ายังรสชาติยังไม่เข้มข้นก็เติมน้ำปลาหน่อยนึง แต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวรอก่อน ชิมก่อนแล้วค่อยเติม เวลาเราแกงนะคะ เราจะชอบบีบมะนาวใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ จะไม่ชอบบีบมะนาวใส่ถ้วยแล้วมาตักใส่นะ ชอบแบบบีบอย่างนี้เลยอ่ะ มันไม่ได้แบบเพิ่มรสชาติอร่อยยังไงหรอก แต่ว่ามันเป็นวิธีที่เราเห็นแม่ทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ทำตามนะคะ อาจจะแบบแกงทุกวันจนชำนาญจนรู้ว่าใส่มะนาวแค่ไหนนะคะ วันนี้ก็ใส่สองลูก นี่ค่ะ ชิมรสเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคนะคะ ปิดแก๊ส เราแกงน้ำเยอะนิดนึง เพราะว่าเราจะใส่ไข่เจียวชะอมด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตอนที่ อ่า จะกินนะคะ จะไม่ใส่เลยเดี๋ยวมันพองไม่น่าทานนะ ง่ายมากค่ะ แกงกุ้งคนทำกับข้าวไม่เป็นก็แกงได้ เพราะว่ามันเป็นเนื้อสัตว์ที่ปรุงง่ายนะคะ ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเละเหมือนเนื้อปลานะ มาค่ะ เราจะหั่น ไข่เจียวชะอม เตรียมไว้นะคะ ก็หั่นเป็นชิ้น โอ้ย หั่นเยเห็นไข่เจียวชะอมแล้วคิดถึงน้ำพริกกะปิเลยนะ